สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลและทีมงานครับผม วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแปลงนะครับสำหรับที่ดินสวยๆของแมนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแมนก็จะมีที่ดินสวยๆนะครับ เป็นที่นานะครับมารีวิว ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่นานะครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ติดถนนคอนกรีตครับผม ด้านหน้าของที่ดินก็จะอยู่ทางทิศใต้นะครับ ติดถนนคอนกรีตกว้าง สามสิบสาม เมตรครับ และด้านหลังนะครับอยู่ทางทิศเหนือนะครับ กว้าง ห้าสิบเจ็ด เมตร ทิศตะวันออกลึก สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร ทิศตะวันตกลึก สองร้อยห้าสิบสาม เมตรครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดถนนคอนกรีตแล้วก็ห่างจากถนนเส้น สองหนึ่งห้าศูนย์ โนนไทยขามสแกแสงเพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นครับผม และเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นโฉนดนะครับ คุดแดง นสสี่จครับ เนื้อที่ทั้งหมด สิบ ไร่ สิบ ไร่พอดีเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ขาย หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทต่อไร่ครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับซื้อเก็บไว้เก็งกำไรหรือว่าซื้อเก็บไว้เป็นมรดกนะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นที่นาติดถนนคอนกรีตราคาถูกๆนะครับ ที่สำคัญอยู่ในหมู่บ้านด้วย เป็นทำเลที่เหมาะแก่อนาคตมากๆเลยครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่นาที่เป็นถนนคอนกรีตอยู่ในหมู่บ้านแบบนี้นะครับ อนาคตก็จะกลายเป็นที่สร้างบ้านนะครับ ที่นาแบบนี้นะครับ น่าซื้อเก็บไว้อย่างยิ่งเลยครับผม เพราะว่าอนาคตเจริญแน่นอนครับผม กลายเป็นหมู่บ้านแล้วก็จะมีราคาขึ้นมานะครับ บริเวณนี้เป็นวิดีโอภาพมุมต่ำนะครับ ที่มองเห็นก็จะเห็นบ้านเลยนะครับ เห็นบ้านคนนะครับ เห็นบ้านเพื่อนบ้านใกล้ๆเลยนะครับ ห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ สามารถขยายเขตน้ำไฟมาได้เลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ อีกหน่อยก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ถ้าเจริญมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะกลายเป็นหมู่บ้านเป็นแหล่งชุมชนเต็มตัวเลยครับ ทุ่งนาก็จะอยู่ กลายเป็นอยู่ด้านหลังของเราไปเลย ที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นที่ดินสร้างบ้านไปเลยนะครับ บริเวณด้านหน้านี้นะครับ ด้านหน้าของที่ดินนะครับ บริเวณนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม บริเวณนี้ เจ้าของที่ได้ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้เพื่อ ให้น้ำนะครับ แห้งให้เขาเป็นดินที่แข็งตัวนะครับ ตอนแรกว่าจะสร้างนะครับ เพื่อจะมาถมดินนะครับ ปล่อยให้ดินแห้งนะครับ เพื่อจะไม่ได้จกออกนะครับ แล้วก็เอาดินใหม่ถมเข้าไปนะครับ และด้านหลังก็จะเป็นนาข้าวอยู่นะครับ ลักษณะเหมือนเจ้าของที่จะทำบ้านสวนนะครับ ตอนแรกนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เจ้าของที่นะครับ มีความจำเป็นที่ต้องการขายนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถมาติดต่อแมนได้ครับผม ติดต่อสอบถามได้ครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวแมนจะพาเดินดูรอบๆนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้าที่ดินนะครับ บริเวณนี้ก็มีลมตลอดนะครับผมลมเย็นนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ จะสังเกตได้ครับว่าใบไม้นะครับพลิ้วไหวไปตลอดเวลาเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับ ก็จะออกเย็นๆหน่อยนะครับสำหรับวันที่แมนไปถ่ายทำนะครับ คือวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ บริเวณด้านหน้าก็คือที่ดินของเรานะครับ บริเวณด้านหน้านี้เจ้าของที่ไม่ได้ทำนานะครับ คือจะปล่อยไว้ลักษณะตอนแรกนะครับ ที่จะปล่อยไว้ให้ดินแห้งแล้วก็จะถมดินทับนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าของที่ได้ต้องการขายครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นนาข้าวนะครับ บริเวณที่ปล่อยให้ว่างก็ประมาณเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ แม้จะเดินไปไม่ถึงทุ่งข้าวนะครับ เพราะว่าคันนาเขา คันนาเขาล่มนะครับ ก็คือ คันนาล่มนะครับ ถ้าเดินต้องใส่รองเท้าบูทไปนะครับ พอดีแมนไม่ได้เอารองเท้าบูทมานะครับ ถ้าดูข้าวก็ต้องดูในภาพมุมสูงนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะใกล้วัด ใกล้โรงเรียน ใกล้แหล่งชุมชน และก็ใกล้หมู่บ้าน หรือว่าอยู่ในหมู่บ้านเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือที่ดินแปลงนี้อยู่ในหมู่บ้านเลยครับ แล้วก็ใกล้ถนน เส้น สองหนึ่งห้าศูนย์ โนนไทย ที่จะออกไปโนนไทยได้แล้วก็ออกไปอำเภอขามสแกแสงได้นะครับ เพียง สามร้อย เมตรเท่านั้นครับผม และที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างโลตัสโนนไทย สิบ กิโลเมตร โรงพยาบาลโนนไทย สิบสอง กิโลเมตร เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน โคราชของเรานะครับ สามสิบห้า กิโลเมตรครับ กรุงเทพมหานคร สองร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้ครับผมตั้งอยู่ตำบลถนนโพ อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ และท่านใดนะครับที่สนใจนะครับจะสอบถามแมนนะครับ สามารถโทรมาได้นะครับ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี แมนก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ผ่านทาง YouTube ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้แมนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวแมนจะหาที่ดินสวยๆมานำเสนอนะครับ ขอบคุณครับ